สวัสดีครับ พบกับหมอหนุ่มอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องโครงการคนละครึ่งทาง จากการเปิดลงทะเบียน โครงการคนละครึ่งทางโดยที่รัฐช่วยจ่าย 50% วันละไม่เกิน 150 บาทต่อวัน ต่อคนนั้น ได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปกันไปแล้ว ผมคนหนึ่งแหละครับ ที่ลงทะเบียนกับเขา จะลองดูว่าได้จริงไหม เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยลงทะเบียนได้กับเขาเลย หลังจากลงทะเบียนแล้ว ก็รอ SMS ตอบกลับภายใน 3 วัน ถือว่าผ่านการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ ผมลงทะเบียนผ่านมา 3 วันแล้ว ยังไม่มีข้อมูลเข้ามาเลย เราดูว่าจะมีข้อความส่งมาจริงไหม รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาลงทะเบียนกันยังไงครับ 1. เข้าเว็บไซต์คนละครึ่งทาง 2. เมื่อเข้าไปแล้วเลือกลงทะเบียนสำหรับประชาชน ซึ่งกำหนดให้ได้ตั้ง 10 ล้านคนนะครับ ต่อไปข้อ 3 อ่านเงื่อนไขรายละเอียดให้ครบ แล้วคลิกที่ช่อง ข้าพเจ้าได้อ่านข้อตกลงยินยอมตามรายละเอียด จากนั้นก็กดยืนยันครับ ต่อไปนะครับข้อ 4 กรอกข้อมูลส่วนตัว คำนำหน้าชื่อ นาย นาง หรือนางสาว กรอกเสร็จ ใส่ชื่อจริงเป็นภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อ เพราะเราใส่ไปแล้ว ต่อไป ใส่นามสกุลเป็นภาษาไทย เสร็จแล้วก็เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก พอใส่เสร็จก็ใส่เลขหลังบัตรประชาชน 2 หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษ 10 หลักหลังเป็นตัวเลข เสร็จแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด ใส่เบอร์มือถือ เพื่อรอรับรหัส OTP และก็รอ SMS ใส่อีเมล ถ้ามีนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียน รอรับรหัส OTP ทางมือถือ เมื่อเราได้รหัส OTP เราก็เอารหัส OTP ไปลงข้อมูล กดยืนยัน หลังจากนั้นก็รอผล SMS ยืนยันผลการลงทะเบียนภายใน 3 วัน มีตัวอย่างยืนยันการลงทะเบียนผ่านมาให้ดูครับ สรุปผ่านมา 3 วันแล้ว ก็ไม่มีข้อความใดๆส่งมา แสดงว่าผมไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งทาง ส่วนคนที่ได้รับสิทธิ์ เขาก็จะได้รับข้อความว่า ท่านได้รับสิทธิ์ โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ผ่านแอปเป๋าตุง ถึงจะไม่ได้รับสิทธิ์ แต่ผมก็จะลองไปใช้สิทธิ์กับคนในครอบครัวดู ว่าผลการใช้งานเป็นที่น่าประทับใจแค่ไหน เดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ